สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูรายชื่อนะครับของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยเราที่จะไปลุยศึกมหกรรมซีเกมส์นะครับสองพันยี่สิบสามที่กัมพูชาที่ใกล้จะถึงนี้แล้วครับ นี่ก็เป็นรายชื่อจากเว็บไซต์ทางการของซีเกมกัมพูชาในปีนี้นะครับที่ลงไว้ล่าสุดเลย ก็มีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราที่ได้ไปมีอยู่ สิบสี่ คนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในรายชื่อตรงนี้เนี่ยยังไม่เป็นทางการนะครับ ก็ต้องรอทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทยเราประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีนึงครับ ก็ต้องรอดูเนาะ แต่สำหรับรายชื่อนี้ก็เป็นทางเว็บไซต์กัมพูชาออกมาเลยนะครับ เผยออกมาล่าสุดเลย ก็จะเป็นตามนี้เลยครับ รายชื่อทั้ง สิบสี่ คนของสาวไทยเราที่จะไปเล่นวอลเลย์บอลมหกรรมซีเกมในปีนี้ครับ ตามนี้เลยสำหรับตำแหน่งแรกนะครับก็คือเซตเตอร์มีด้วยกัน สอง คน ก็จะมีพรพรรณเกิดปราชญ์ครับก็ถึงไทยกลับไทยแล้วนะครับ ล่าสุดสำหรับพรพรรณและก็สรีมามานกิจครับ ต่อไปก็จะเป็น outsider หรือว่าหัวเสาแล้วก็ opposite spiker บีหลังนะครับ ก็จะมีคนแรกอัชราพรคงยศชัชออนโมกศรีกติกาแก้วพินครับ พิมพิชยาโกกรัม ธนชาสุขสด และก็ดารินปิ่นสุวรรณ ตำแหน่งต่อไปก็จะเป็น เอ็ม บี หรือว่าบอลเร็ว คนแรกก็คือหัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพรบรรดาศักดิ์ และก็วิมลรัตน์ธนพันธ์ครับ โอ้โห ถือว่าได้รับโอกาสเลยนะครับสำหรับวิมลรัตน์ปีนี้ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นลิเบโรก็จะมีด้วยกัน สอง คน ก็เป็นก็เป็นเปียนุชแป้น้อย แล้วก็สุภัตตาไพโรธครับ ตามนี้เลย รายชื่อก็เป็นรายชื่อจากเว็บไซต์ทางการของกัมพูชานะครับ ส่วนยังไงเราก็ต้องรอดูทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลของไทยประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีนะฮะ ตามนี้เลยครับ โอ้โห ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยทุกคนเลย แล้วก็รอชมรอเชียร์ไปป้องกันแชมป์ให้ได้นะครับ ให้สำเร็จ เดี๋ยวโปรแกรมการแข่งขันผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ สำหรับเพียวบิมเนี่ย เพียวอัชรพรคงยศ แล้วก็บูมเบียมชัชออนมกศรีนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ตุรกี ยังต้องช่วยทีมซาริเย่ลุยต่อในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะบินกลับมาที่ไทย จะบินมาสมทบไทยเราเนี่ย ในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ